เนี่ยพ่อมีครับพี่
พี่ว่าโอ้เวนนี่เข้าทางออกเราเข้าทางออกออกทางเข้านะเนี่ยเดี๋ยวคนดีคนดี นี่มันทางเข้า <laughs> มึนพี่น้องมึน มี91ไหมไม่มี งั้นเราก็ไป เราต้องเลี้ยวไหนเนี่ยขวาปะ
เดี๋ยวกลับสิครับ
เราต้องเลี้ยวขวานี่ใช่ปะ
เออ ของขาย
โอเค
คือความเห็นของพี่อ่ะก็คือแบบเดียวกันกับน้องแหละ นี่ไงพี่
ไหน
นี่ไง Bang-Jark
ทันวะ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 
ไม่เห็น
พี่น้องครับ Bang-Jark ครับพี่ <laughs> เลยโอ้ย Self-Service เราเติมเองได้ปะวะ ถูกกว่า30 บาท เติมเองได้ปะ
เดี๋ยวพูดเป็นเล่นใช่ไหม
มัน Self-Service อ่ะมันต้องเติมไงวะจ่ายตรงไหนอ่ะ พี่น้องครับ
พี่น้องชาวไทยครับ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
ไม่เขามีบริการ
ไม่ Self-Service เห็นป่ะ แล้วผมจะเติมไงเดี๋ยวพี่ เติมถูกกว่าเดิม30 สตางค์ลิตรละ30 สตางค์มันเติมไงวะแล้วมันจ่ายตังค์ตรงไหนอะ เฮ้ยถามพี่คนที่จ่ายตังค์ตรงไหนอยากลอง ถามพี่คนที่ Self-Service จ่ายตังค์ยังไง เป็นโหไม่เคยลองนะเนี่ย Self-Service เติมจ่ายเองเติมเองใช่ปะ แล้วจ่ายตรงไหนอะ อ๋อบอกเขาก่อน อ่ะเปิดเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงขอลองมาเปิดฝาเปิดฝา
โอ้
เนี่ยโอ้โหเติมน้ำมันเองครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นต้องกดเท่าไหร่
50
กดอะไรปะ
ลองดูสิ
มีใครเคลียร์90วะ
ไม่มี
5เดี๋ยวก่อนเชื่อทำไมมันมองไม่เห็นวะบาท
ไม่
50โอเค <gasps> มันทำยังไงวะซูมพี่ไม่เคยเติมอ่ะ
ไม่เคยเติมไม่เคยไปเจ็บปั๊มมาก่อนนี่คือครั้งแรก
ชิบเป่งแล้ว เติมงี้วะ
ท่านผู้ชมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันได้ด้วย
กดสิ
เฮ้ยได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยน้ำมันมันขึ้นด้วยป่ะ เฮ้ยใช้ได้
ให้ตายเหอะ
ไม่เคยเติมนะเนี่ยถึง50ยังเนี่ย
เดี๋ยวน้องบอก
บอกด้วยแล้วกัน
อ้าว
มันล็อกอะ
เอา
อ๋อมันจะค่อยๆมันจะไอ้นี่เอง
44 45 46 47 47แล้ว48 49
50 บาท อุ้ยน้ำมันแป๊บนึงนี่ฮะเติมน้ำมันเองครั้งแรกในชีวิตนะครับเป็นอะไร
เขาเรียกว่าที่แรกในโลกเลยดีกว่า
เรียกว่าอย่างนี้อ่ะ เขาเรียกว่า self-service ของ Bang-Jark เนาะ นี่50 บาทก็เติมเองง่ายได้ไม่ยาก เนี่ย self-service Bang-Jark นะครับเขาบอกว่า
เรียกว่า
ปั๊มเติมเองถูกกว่าลิตรละ30 สตางค์อย่างน้อยก็ยัง save ลิตรละ30 สตางค์อ้าวไปจ่ายตังค์หน่อยซูม
จ่ายแล้ว
จ่ายเขาแล้วเหรอ
จ่ายแล้ว
โอเคครับ
ไม่เขาไม่ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือว่าไปบอกเขาก่อนว่า
ขั้นตอนแรกคือเราต้องเดินไปบอกที่ตู้เดี๋ยวก่อนขั้นตอนแรกเราต้องเดินไปบอกที่ตู้นั้นก่อน
ตู้นู้นนี่
จุดชำระเงิน self-service ว่า
เราเติม
ต้องเติมเท่าไหร่
เท่าไหร่แล้วก็ตัวอะไร
อะไรแก๊สไอ้น้ำมันรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรเนาะ
ใช่ U19195
โอ้ยประสบการณ์สุดยอดมาก
ไอ ดีเซลแค่นั้น
ครับแล้วเราก็เติมปกติกดเลขเมื่อกี้ที่ผมทำก็กด
มาไม่บอก
เคลียร์ก่อนยกเลิกก่อนแล้วกด50 บาทนะฮะดูดีๆนะครับมันจะเป็นมีทศนิยมนะฮะก็
แล้วก็กด
มันก็ถูกกว่าเขาบอกว่าถูกกว่าลิตรละ30 สตางค์ก็โอเคใช้ได้
เอาไป
ได้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับ101กันแล้วเนาะตอนนี้น้ำมัน โอเค อย่างน้อยก็
พังแล้ว
เต็มถังแล้วพี่น้องไปได้ครับ
ไปเลย
ตื่นเต้นนะเนี่ยเติมน้ำมันเองครั้งแรกในชีวิตจ่ายตังค์แล้วใช่ไหมเนี่ย
จ่ายแล้ว
เอาจ่ายแล้วโอเค
แหม
แล้วพี่ต้องวิ่งทางไหนเลี้ยวขวาใช่ไหมเนาะนี่ทางออก
ก็กลับทางเดิมสิพี่
นี่มี self-service ด้วยดีใจดีใจ
นี่คือที่แรกในโลกนะฮะ
นะฮะ self-service ไม่รู้เหมือนกันว่าที่แรกในโลกเปล่าแต่รู้ว่า
ใช่ปะ
Bang-Jark มันมี สุดยอดสุดยอดเนี่ยหลุมเราไม่รู้แล้วหลุมอยู่ไหน เราต้องระวังดีๆ <laughs> โทษครับ โช้คจะพังแล้วเนี่ย นะ Mio น้องซูมนะฮะ ก็ขอบคุณพ่อน้องซูมที่อนุญาตให้ยืมรถคันนี้มานะฮะพ่อน้องซูมขายไก่อยู่ตรง ซอยลาดพร้าว101นะครับชื่อไก่ทอดพญาลอนะฮะ จะขายอยู่หน้าโลตัสตรงซอย101นะครับแยก38กับขายตรงที่ หน้าโรงเรียนวัดบึงนะครับ แล้วก็มีหน้าบ้านเขาใน101แมนชั่นเนาะ ซึ่งก็ขอบคุณพ่อเขามากๆนะที่อนุญาตให้ยืมรถไปทำภารกิจวันนี้นะครับก็วันนี้รู้สึกผิดที่ว่า ส่งคืนรถ late ไปหลายชั่วโมงอยู่เพราะว่าติดฝนนะครับ ซึ่งติดฝนแล้วน้องๆก็เขาก็ซูมก็ไม่อยากลุยอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันเปียกหนักมาก อย่างตัวผมตอนนี้ก็ ชุ่มฉ่ำเลยฮะ เปียกยันไข่นะครับ แต่ก็อย่าถือสาคนบ้าเลยคนบ้าขับรถก็อย่างเงี้ย ฝนอะไรไม่สนลุยนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับลองไป ใครที่อยู่ย่านลาดพร้าวอยู่ย่าน101นะฮะ ลองไป
การไปนี่
อุดหนุนกัน อุดหนุนกันได้นะครับขอไปมึนแล้วเริ่มมึนแล้วหิวข้าว ลองไปอุดหนุนไก่ย่างไม่ใช่ไก่ย่าง
ไก่ย่าง แหม โปรโมทไก่ย่าง
<laughs> รู้สึกหิว
พูดถึงไก่ย่าง เดี๋ยวจะมีแน่นอน
ลองไปอุดหนุนไก่ทอดพญาลอได้นะฮะก็ นั่นแหละฮะน้องซูมก็คือทีมงานคนหนึ่งนะครับของรายการของ Channel Biker Buffet นะฮะ แต่ก็เหมือนเป็นทีมเสริมนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนได้ใครอยู่ย่านลาดพร้าวโชคชัย4หรือแถวไหนในโซนลาดพร้าวนะฮะขับรถว่างๆผ่านซอย101นะครับ จะมีไก่ทอดพญาลอก็ใครแวะผ่านมาลองอุดหนุนได้ราคาไม่แพงอร่อยด้วยมาเช้าๆยิ่งกรอบเลยนะสำหรับใครที่หิวเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนอกจากข้าวเหนียวหมูปิ้งนะฮะตอนเช้าที่เราจะกินกัน <laughs> อาจจะเบื่อแล้วก็ได้ จะถึงลังซูมแล้วนะฮะ หนาวมากเข้าทางไหนอ่ะซ้ายนี่ป่ะซ้ายนี่ป่ะ ใช่ป่ะ